สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการปรับแต่งตั้งค่าตัวระบบ PAL และ NTSC ในกล้อง Sony A73 นะครับ อธิบายง่ายๆก่อนนะครับ ระบบ PAL NTSC คืออะไร ระบบ PAL และ NTSC นี้เป็นระบบส่งสัญญาณทีวีในแต่ละพื้นภาค ระบบของแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันนะครับ ประเทศไทยนี้เราใช้ระบบ PAL นะครับ ส่วนประเทศต่างๆ อย่างเช่นเกาหลีหรือญี่ปุ่นนี้เขาจะใช้ระบบ NTSC ซึ่งนั่นหมายถึงว่าถ้าเราไปถ่ายวิดีโอในประเทศนั้น หรือถ่ายวิดีโอเพื่อส่งงานหรือให้ลูกค้าเราแต่ละประเทศเราควรจะตั้งระบบให้ตรงกันนะครับ แล้วทีนี้ระบบ PAL NTSC นี้มันมีความแตกต่างกันยังไง ซึ่งระบบ PAL NTSC นี้ครับ จะสามารถปรับแต่งตัว frame rate ได้ที่ต่างกันนะครับ เช่นตัว PAL นี้เราจะได้ frame rate 25 50 แล้วก็ 100 นะครับ ส่วนตัว NTSC เราจะได้ frame rate ความถี่ที่ 24 30 60 แล้วก็ 120 นะครับ วิธีการปรับง่ายๆครับ ไปที่ตัวเมนู Setup 2 นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่เมนูที่ 4 ครับ จะมีคำว่า NTSC แล้วก็ PAL Select นะครับ เราก็กดเข้าไป ทีนี้นะครับ กล้องจะถามว่าให้เราเปลี่ยนเป็นระบบไหน กล้องตัวนี้นะครับ ตอนเริ่มแรกผมตั้งเป็นระบบ PAL นะครับ ผมต้องการเปลี่ยนเป็น NTSC นะครับ ผมก็เลื่อนลงไปที่เมนูแล้วกล้องก็จะ reboot 1ครั้งแล้วครับ รอ reboot เสร็จ เราก็พร้อมใช้งานได้แล้วนะครับ ลองมาดูครับ ผมกดเข้าไปนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกล้องก็จะ reboot ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วครับผม ตอนนี้กล้องผมก็เป็นตัว NTSC แล้วครับผม ทีนี้เราก็ไปที่เมนูของตัว Movie One นะครับ Movie One นะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนลงมาตัว Record Setting เนี่ยครับจะเห็นว่าตัว frame rate เราจะได้ frame rate ที่เป็นฝั่งของ NTSC นะครับ 24 30 60 แล้วก็ 120 ครับ แค่นี้ครับ วิธีการปรับแต่งตั้งค่าตัวระบบ PAL NTSC ในกล้อง Sony A73 ครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ